สวัสดีครับพบกับผมครับกริชพลเดชวิสัยครับ ตอนนี้เหตุการณ์ก็ไม่มีอะไรครับ น้ำท่วมหาดใหญ่ก็เงียบไปแล้ว เขาคงจะทำใจกันไปแล้ว รัฐบาลช่วยบ้าง จิตอาสาช่วยบ้าง แล้วก็ ช่วยตัวเองกัน แล้วก็มีข่าวซีเกมก็จบไปแล้วพิธีเปิด เรียบร้อยไปแล้วการแข่งขันก็คงจะไม่มีปัญหาอะไร พิธีปิดก็ไม่มีปัญหาอะไรก็น่าจะเดินกันไปเดินกันมา คราวนี้ก็เกี่ยวกับ ชายแดนนะครับ ที่คลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าไอ้ทรัมป์เนี่ยมันโทรคุยกับฮุนเซน ไม่ฮุนเซนดิฮุนมาเน็ตหรือฮุนเซนก็ไม่รู้แล้วมันก็โทรคุยกับ นายกอนุทินจริงๆแล้วยังไม่ได้โทรครับมันประกาศว่ามันจะโทร แต่มันก็ยังไม่โทร เพราะว่านายกอนุทินบอกว่ายังไม่มีใครโทรมา ก็ดีครับเราก็ลุยกันไปสุดๆลุยกันไปแบบสุดซอยกันไปเลย ทีเดียว นะ ตอนนี้ไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันจนตอกละ มันจนตอกมันก็เหมือนหมาจนตอกละ แต่เราก็ ก็ต้องต้องให้ทางมันนะ เวลาหมานะครับเวลามันจนตอกเนี่ย เราต้องเปิดทางให้มันหน่อยๆให้มันหนี เพราะว่า ถ้ามัน มันไม่หนีมันก็จะแผงฤทธิ์ แผงฤทธิ์เป็นเฮือกสุดท้าย แต่ไทยเราไม่กลัวหรอกครับแต่เฮือกสุดท้ายเราก็จะเกิดความสูญเสีย จนตอกก็ให้มันเลี่ยงเลี่ยงหนีไปเลย เพราะตอนนี้ที่น่าสงสารก็คือคนเขมรครับชาวเขมรเนี่ย น่าสงสารมากๆเลยนะครับที่อยู่ที่ประเทศไทย ที่มาทำมาหากินที่ประเทศไทยแล้วก็เดินทางกลับเพราะว่ากลัว กลัวว่าเกิดมีสงคราม ยืดเยื้อมีสงครามใหญ่โตกว่านี้เขาจะกลับไม่ได้ เหมือนกับ นักกีฬา นักกีฬาเขมร ที่กลับไปก่อนเพราะกลัวจะกลับไม่ได้ ทั้งทั้งที่ฮุนเซนสั่งให้อยู่สั่งให้แข่งนะ แต่นักกีฬาเขมรแล้วก็ทีมสตาฟต่างๆเขาเขาไม่สนใจ เขาไม่เชื่อ ไม่เชื่อปากมันก็เลยกลับไป น่าสงสารนะครับสงสารสงสารเห็นใจอ่ะนักกีฬาเขมร ทั้งที่มา แล้วก็ที่ไม่ได้มา เพราะว่าการเป็นนักกีฬาครับเขาก็ซ้อมกันมาเป็นปีเป็นชาติแล้วนะ ซ้อมหนัก พอมีการแข่งขันเขาก็อยากจะแข่งขันจะแพ้ชนะก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ก็ได้มามาทดสอบฝีมือไง แล้วปรากฏว่าก็ไม่ได้มาเลย ไม่ได้มาแล้วคนที่มาก็ไม่ได้แข่งก็กลับไปก่อน นะครับ สงสารชาวเขมร หลายต่อหลายคนและทหารเขมรมันก็อดอยากปากแห้งนะ มันก็ <laughs> มันก็รู้ว่าสู้ยังไงก็สู้ไม่ได้แต่มันก็กวนตีนไง ไอ้ทหารไม่เป็นไรหรอกก็ไม่ต้องสงสารมันหรอกก็สั่งสอนมันเพราะปากมันเก่งปากมันดี ก็อัดมันให้เต็ม steam ไปเลยก็ถูกต้องแล้ว ถูกต้องจริงๆสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมันก็ทำให้เราเห็นศักยภาพของกองทัพของไทย ดูแล้ว ตอนนี้ก็มันเป็นสงครามย่อยๆครับและเครื่องมือยุทโธปกรณ์อะไรเรามันก็เก่งเยอะกว่าเจ๋งกว่า แล้วก็ก็ทีดีถือว่าเป็นการซ้อมรบเป็นการซ้อมใหญ่ก็ไปแล้วกันนะครับผม มีมี มีไม่ใช่คลิปแต่ครับโพสต์นี่นะโพสต์นี้มันอยู่ใน Facebook อะครับ ผมก็ให้ทีมงานเช็คนะ เช็คว่า มันเป็นโพสต์ของจริงป่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ข่าวต่างๆมัน fake news ทั้งนั้นเลย เพราะงั้นเวลา จะพูดจาปราศัยอะไรมันก็ต้องระวังก็ต้องตั้งสติแล้วทั้งนั้น เราก็ผมก็จะเสียคนไง ปรากฏว่าเช็คแล้วมันก็เป็นของจริงนะครับเพราะว่า จาก Facebook ของเขาเลย Facebook ของใครอะ Facebook ของพันเอกกิตติพงศ์ สัจกุลนุกิจ นะ เป็นผู้อำนวยการกองจัดการเคลื่อนย้ายศูนย์การเคลื่อนย้ายกองทัพบกครับ เขาโพสต์ว่าอย่างไรอ่ะ เขาโพสต์ว่า ไม่อยากเรียนรอดอ หนีเกณฑ์ทหาร ไม่เคยเหยียบภูมิประเทศตามแนวชายแดนสักครั้ง อย่ามาทำเป็นกูรูสู่รู้ วิจารณ์การรบที่ทหารเขาเรียกที่ทหารเขาเรียนเขาฝึกเขารบมาเกือบทั้งชีวิต นะ พันเอกกิตติพงศ์ สัจกุลนุกิจ เขาไม่ได้บอกว่าใครนะ แต่ก็มี มีพวกไม่อยากเรียนรอดอมีพวกหนีเกณฑ์ทหารอะไรตรงนี้ก็มีที่เป็นข่าวโด่งดังก็พรรคส้มเนี่ยแหละครับ แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าพรรคส้มนะเขาไม่ได้บอกว่าสสพรรคส้ม แต่ ผู้การคนนี้เขาก็บอกว่า เขาก็บอกมาอย่างนี้ครับ แต่ผมฟังนะนะผมอ่านดูก็คิดว่าเขาน่าจะพูดไปถึงสสพรรคส้มอ่ะ อ่ะ ก็ไม่เป็นไรจะสสพรรคไหนก็ตามหรือไม่ใช่สสก็ตาม สิ่งที่เขาพูดมีเหตุมีผลนะ มีเหตุมีผลแต่ตอนนี้หลังจากโพสต์นี้ออกไปพวกที่เกลียดทหารพวกที่อาศัยจังหวะ ที่จะตอบโต้ ก็ทำคลิปให้สัมโภคสัมภาษณ์แบบ โอ้โหเป็นเรื่องใหญ่โตเลย ก็บอกว่าอ้าว ถ้างั้นก็ไม่ต้องไปเรียนเด็ไม่ต้องไปเรียนหนังสือหรอก ไม่ต้องไปเรียนอะไรทั้งสิ้นหรอกจะรัฐศาสตร์จะอะไรก็ไม่ต้องไปเรียนหรอก นิติศาสตร์รัฐศาสตร์ไปเรียน ทหารดีกว่าเตรียมทหารดีกว่า อ่ะ แล้วมันไม่เกี่ยวอะไรวะก็ฟังดูแล้วบอกว่าที่ เรื่องนี้ ไม่ให้ยุ่งแต่พอเรื่องอื่นๆทหารก็ไปยุ่งทุกเรื่อง เป็นบอร์ดนู่นบอร์ดนี่บอร์ดนั่น เป็นเรื่องอะไรเขาพูดก็มีเหตุผลนะไอ้พวกที่พูดนี่ไม่เหตุผลแต่พูดเอามันพูดเอาสนุกนะพูดใน จิตใต้สำนึกว่าเกลียดทหารเนี่ย คือ ไอ้ผู้การคนเนี้ยมันไม่ได้ไปพูดเรื่องอื่นมันพูดเรื่องการรบ เข้าใจป่ะ มันพูดเรื่องการอื่นเรื่องอื่น ส่วนไอ้ทหารจะไปเป็นบอร์ดนู่นบอร์ดนี่บอร์ดนั่นมันมันก็อีกเรื่องหนึ่งมันมันคนละเรื่องกัน แต่ก็เอามาโยงกันซะอย่างนั้นแหละ ผมว่าตั้งสติดีๆนะ ช่วงนี้มันเกิดสงครามนะระหว่างไทยกับเขมร คือ มันเป็นเรื่องจริงนะมันเป็นของจริงนะมันไม่ใช่น้ำลายนะคือเราอยู่กับบ้านเนี่ย เราไม่ได้อยู่ในพื้นที่ เราไม่ได้ขาขาดเราไม่ได้ เสียชีวิต เข้าใจป่ะไม่ใช่ เพราะเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์จริงอันนั้นมันไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับมันเรื่องที่ เสียชีวิตจริงๆขาขาดจริงๆ โดนยิงจริงๆ คืออย่าเอามาพูดแบบสนุกสนุกนะเหมือนกับว่าตอนเนี้ยถ้ามึงพูดมึงโจมตีทหารเนี่ยมึงโอ้โหมึงเป็นฮีโร่ในกลุ่มของมึงมึงเป็นนู่นเป็นนี่ไม่ใช่นะ คิดสมัยนะพวกมึงนะคือ ไม่ใช่ไม่เห็นด้วยนะเรื่องที่ ทหารก็ต้องอยู่ส่วนทหารใช่ปะอย่ามายุ่งเกี่ยวกับการเมืองไม่ใช่ไม่เห็นด้วยนะแต่ในสถานการณ์อย่างนี้ ก็ไม่ได้เกี่ยว กับทหารไม่ได้เกี่ยวกับการเมือง มันเกี่ยวกับความเป็นความตาย ของ ทหารของ ประชาชน ผู้บริสุทธิ์ คือควรจะสงบปากสงบคำ คือไม่ชื่นชม ไม่เห็นด้วย ไม่ช่วย ก็ให้เฉยๆเงียบ ไอ้มือไม่พายเอาตีนลาน้ำอ่ะมันมันเลิกกันทีอ่ะมันพอกันทีเถอะ อันนั้นเขาตายจริงเขาเจ็บจริง แล้วคนพวกนี้ ญาติพี่น้อง โคนเงาสักการะเขามาอ่านคอมเมนต์ พวกมึงมาฟังคลิปพวกมึงเขาจะคิดยังไงวะ เขาจะคิดยังไง คือถ้าเป็นจะโจมตี ก็เอ่ยชื่อมาเลยแล้วก็โจมตีอย่างเนี้ยไอ้ผู้การคนเนี้ยถ้าไม่เห็นด้วยก็เอ่ยชื่อผู้การไปเลยไอ้ผู้การกิตติอะไรเนี่ยเอ่ยชื่อมาเลยไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปกลัวหมิ่นประมาท ถ้าจะไปด่าเขาไอ้ผู้การเนี่ยกิตติพงษ์เนี่ย เอ่ยชื่อเขาไปเลย หรือไม่พอใจใครลุงตู่ลุงป้อม หรือพวกที่ทำการรัฐประหาร หรือที่ไปเป็นบอร์ดพลังงานบอร์ดกองสลากบอร์ดนู่นบอร์ดนี่ เอ่ยชื่อแล้วก็ด่าเขาไปเลย นะอย่ามาพูดลมๆแล้งๆแบบนี้เพราะว่า ช่วงนี้มันก็ต้องให้กำลังใจกันหรือเปล่าวะ ผมก็ไม่ใช่ไปอินทหารนะไม่ใช่ไปทหาร fever นะ แต่คือ เกิดเหตุแบบนี้เราก็ต้องเข้าข้างทหาร แม้เราจะไม่ชอบรัฐบาลไม่ชอบนายกอนุทิน เราก็ต้องเข้าข้างนายกอนุทินในการที่จะไปรบกับเขมรนะ เรื่องอื่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะเรื่องน้ำท่วมหาดใหญ่ก็อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องสแกมเมอร์ก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องซีเกมก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่องนี้เราก็ต้องเข้าข้างนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้นำสูงสุดของเรา เพราะตอนนี้มันกูกูหัวเลี้ยวหัวต่อนะแล้วตอนนี้ ก็ไม่ต้องไปบอกหรอกจะชนะยังไงจะยังไงจะนู่นนี่ยังไงต้องปราบก็คือตอนนี้ก็จะมีนักการเมืองที่ปากเก่ง รู้แม่งทุกเรื่องจริงๆรู้พวกนี้เขาเก่งเขาอ่านหนังสือเขาดูนู่นดูนี่แล้วเขามาประมวลอะไรเขาเป็นคนที่มีความสามารถ และในการพูดที่ให้ตัวเองดูดีพูดให้พรรคตัวเองดูดี อันนี้ผมก็ยังชื่นชมพรรคเพื่อไทยนะเพราะว่าไม่ค่อยออกมาแตะเรื่องนี้เลยนะ ไม่แตะนะก็ปล่อย ปล่อยไปอ้าวต้องชื่นชมนะเพราะว่า ก็ยังไม่มีเลยยังไม่มีใครมาพูดจาปราศัยเกี่ยวกับทหาร ไม่มี นะ ส่วนนายกไม่ใช่นายกนี่หัวหน้าเท้งหัวหน้าเท้งอันนั้นหัวหน้าพรรคประชาชนอันนี้ก็ออกมาพูด พูดก็ดูดีนะพูดแบบแตะๆนะไม่ได้โจมตีนะแต่พูดก็เหมือนว่า สอนนะ สอนนายกรัฐมนตรีสอนนายกอนุทินสอนกองทัพว่าจะปราบฮุนเซนเนี่ยมันต้องทำอย่างไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้า ตรงนี้ก็ดูดีนะฟังแล้วก็โอ้โหดูดีแต่ก็พูดยาวไปหน่อย นำเสนอยาวไปหน่อยฟังแล้วแบบมันน่าเบื่อมันมันยาวมากอะ ยาวจริงๆ แต่เวลาใครพูดอะไร โดยเฉพาะพรรคประชาชนนะ ผมก็จะ มีอยู่ในใจอะ อยู่ในใจยังไงอะอยู่ในใจว่าก็มึงเป็นรัฐบาลได้มึงไม่เป็น ช่วงนี้ถ้ามึงเป็นรัฐบาลนะมึงก็จะจัดแจงอะไรได้เยอะแยะมากมายหมดหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำท่วม น้ำท่วมหาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องซีเกมหรือว่าจะเป็นเรื่องสแกมเมอร์รวมทั้งเรื่องการรบกับเขมรนี่จะจัดการได้หมดเลยพอพูดไปปุ๊บ เราก็คิดถึงว่าเออก็พูดอย่างเดียวนะมีโอกาสได้เป็นรัฐบาลมีโอกาสได้เป็นรัฐมนตรีแล้วไม่เป็นอย่างเงี้ย นั่นแหละ ตอนนี้กองทัพนะครับโดยโฆษกกองทัพบกก็ออกมาประกาศว่า คือ เราอ่ะ ใช่เราอ่ะมันป้องกันเฉยๆคือตอบโต้เฉยๆ แล้วก็สามารถที่จะถล่ม พวกคลังแสงพวกอะไรของของเขมรได้ แล้วถ้าเกิดว่ามีคลังแสงคืออาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยถ้าไปอยู่แถวแถวบ้านฮุนเซนเนี่ย เราก็มีสิทธิ์ที่จะถล่มแถวแถวบ้านฮุนเซน ได้ ถ้าเอา อันนี้ผมพูดเองนะถ้าเอาเข้าไปอยู่ในบ้านฮุนเซนนะถ้าเราสืบรู้นะมีคลังแสงในบ้านก็ถล่มบ้านฮุนเซนได้ที่พนมเปญนะเว้ยเออไอ้มันก็เจ๋งว่ะเจ๋งมากๆเห็นไหม ตอนนี้คือทหารไทยเนี่ยนะ เราจะจะรบรบแบบปกติที่นักรบเขาทำกันเราก็อยู่ตามป่าตามเขา ใช่ป่ะกองกำลังของเราแต่ไอ้เขมรเนี่ย มันไปอยู่ตามบ้านอ่ะ มันเอาประชาชนเป็นเกราะป้องกันอ่ะ โอ้โหมันเร็วระยำมากเลย ก็เลยอยากจะฝากไปถึงฮุนมาเน็ตอ่ะ คือฮุนมาเน็ตมึงเป็นทหารนะ มึงจบมึงเป็นนักเรียนในร้อยเวสต์พอยต์นะ แล้วไอ้โรงเรียนนี้นะมันเป็นโรงเรียนชั้นนำนะที่ ที่มันได้รับความเชื่อถือนะในการเรียนการสอนนะ มันก็ มันก็เหมือนกับนักเรียนในร้อยนักเรียนทหารจปรอะไรเงี้ยแต่มันมันเป็นระดับสากลไงมันไม่ใช่ของเรามันเฉพาะประเทศไทย แล้วเขาไม่ได้สอนให้มึงทำอย่างนี้ไง ไม่ได้สอนให้มึงไป เอาบ้านเอาประชาชนเป็นโลกกำบังมึงไป อยู่ตามสถานอะไรโบราณ วัตถุโบราณอย่างนี้ไม่ใช่อ่ะมันผิดกฎกติกาเลย ก็คืออยากจะบอกให้ ไอ้โรงเรียนในร้อยเวสต์พอยต์เนี่ยนะเอาใบประกาศแม่งคืน เอาจริงจากไอ้ฮุนมาเน็ตอ่ะเพราะมันทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง โรงเรียนจริงๆเพราะว่าผลิตบุคลากรออกมาแล้วแม่งก็มาลบแบบนี้มึงก็ไม่ต้องเรียนก็ได้เปล่าวะ อ่ะมันก็กองแกงกองแกงทหารมึงยังใส่รองเท้าแตะอยู่เลยอ่ะ เออผมเห็นแล้วน้ำตาจะไหล แต่รองเท้าแตะ โอ้ยตายอ่ะแล้วก็ มันก็ แทนที่มึงจะ โอ้มันไม่ใช่แหละครับไม่ใช่นะทั้งไอ้ฮุนเซนทั้งไอ้ฮุนมาเน็ตนะไม่ใช่แหละ แล้วจริงๆนายกอนุทินก็คิดแบบผมอะว่าถ้าเกิดมีคุยมานะไอ้ทรัมป์คุยมานะ ก็ต้องต่อรองอะต้องคุยกันอะว่าเฮ้ยมึงก็ต้องไป ไปด่าเขมรดิไอ้เหี้ย กูไม่ผิดอะมึงไปด่าเขมรดิมึงจะเลาะ มุดรั้วรุดหนามมาวางกับระเบิดทำ ต้นตีนอะไรต้องบอกให้ทำอ่ะ อ่าจริงๆไอ้ทำไม่โทรมา นายกอนุทินก็โทรไปหาทำแม่งเลย นะแล้วจีนนี่อีกจีนนี่ก็ตัวดี อาวุธที่มันใช้นี่เป็นอาวุธของจีนนะก็ไม่รู้ว่าจีนมันยังส่งอาวุธอยู่หรือเปล่าส่งมากส่งแล้วแต่ไม่รู้ส่งมากส่งน้อยอันนี้ก็จีนอีก คือเราก็ต้องทำ ค้ากันไป ทั้งเชิงลุกอ่ะเชิงลุกเรื่องต่างประเทศเรื่องอะไรก็ลุกไปส่วนเรื่องนี้ก็ให้กองทัพเขาลุยกันไปเขาจัดการไปผมก็เห็นด้วยกับนายกอนุทินนะ ที่ก็ปล่อยให้กองทัพคนก็บอกอนุทินแม่งไม่รับผิดชอบนู่นนี่นู่นคือไม่ต้องมารับผิดชอบหรอก ให้กองทัพเขาดีอยู่แล้วนั่นแหละจัดการอนุทินนายกอนุทินก็มาจัดการมาเรียกไอ้รัฐมนตรีต่างประเทศมาเรียก ไอ้รัฐมนตรีมหาดไทยเอาตัวเขาเองมหาดไทย ก็มาเรียกไอ้ที่เกี่ยวข้องอ่ะที่ต้องไปช่วย ไม่ว่าจะเป็น รัฐมนตรีพัฒนาสังคมอะไรเนี่ยก็อันนี้อันนี้เขาถูกต้องแล้วส่งกองทัพเขาให้จัดการให้เขาลุยของเขาไปเองเพราะว่า ก็ทำอะไรไม่ได้หรอกครับนายกอนุทินจะไปเก่งจะไปสู้กับ แม่ทัพกับผบ.เขาได้ยังไงใช่ไหม ถึงเวลาเราก็ต้องเด็ดขาดนะ คือไอ้ที่ บอกว่าเด็ดขาดยังไงจะไปถล่มพนมเปญหรือยังไงคือเด็ดขาดคือตอนเนี้ย ต้องเด็ดขาดให้มันขอเจรจา เราต้องทำตัวเหมือนรัสเซียแหละ แล้วก็ถล่มแม่งทุกวันถล่มไอ้ยูเครนแม่งทุกวันถล่มแม่งทุกวัน เดี๋ยวตอนนี้เราก็ถล่มพอเรารู้ปุ๊บมันเคลื่อนไหวปุ๊บก็ถล่มรู้ปุ๊บมันเคลื่อนไหวก็ถล่มถล่มแม่งทุกวันให้มันลนลานมาขอเจรจา จริงๆ เพราะว่าจำไว้นะ ทหารไทยบาดเจ็บขาขาดไปกี่คน เสียชีวิตไปกี่คนและประชาชนเสียชีวิตไปกี่คน นะแล้วตอนนี้แม่งก็ยิงมาที่ ใกล้ๆโรงพยาบาลมากแม่งจะยิงไปที่สนามบินมาก มันจะยิงไปนู่นนี่มันก็ต้องจัดการมาเลยก็จัดการแม่งเอาแบบว่าคือ เหมือนกับมันตบหน้าเราทีเราต้อง ตบหน้าแม่งกลับสิบที ช่วงเนี้ยอัดอัดอัดแม่งเลยได้เรียกรองอาวุธด้วยแล้วก็พูดถึงกระสงกระสุนอะไรมันมันก็เก่าแล้วนะ ก็ โละแม่งทิ้งให้หมดเลยเข้าใจป่ะ ทิ้งให้หมดเลยอ่ะดีที่สุด ใช่ไหม ผมก็คิดอย่างนั้นอ่ะ แล้วก็พอกันทีนะแล้วก็ไอพิธีกรอ่ะไอพิธีกรรายการต่างๆนะพอกันทีเหอะที่มึงเอา ไอ้วิทยากรของมึงอ่ะไอ้พวกอดีตทหารมั่งไอ้พวก นักวิชาการนักวิชาเกินไอ้พวกอะไรที่แม่งอยู่ตรงข้ามทหารน่ะ คือ เอามาออกรายการน่ะพอเหอะ เอามาแล้วมันก็สัมภาษณ์ให้เขาด่าทหารให้เขาด่ากองทัพมึงเลิกเถอะพิธีกรมึงตัวดีนะคือมึงช่วงนี้มึงมึงเลิกมึงหยุดเถอะ มึงหยุด หยุดนะมึงจำไว้นะ มึงอย่าไปหวังเรตติ้งมึงจะไปหวัง นู่นนี่นี่อย่าเชื่อตอนนี้มึงต้องหันมา เข้าข้างทหารกันทุกตัวนะจะบอกให้ อย่าอย่ามาสนุกสนานเรื่องเหล่านี้ เอาจริงๆนะเลิกกันทีอะไรพวกนั้นไอ้พวกที่มาออกรายการมันก็เอาคะแนนนิยมไงเพราะมันมีกลุ่มเกียรติทหารเนี่ยมันก็ต้อง พูดจาให้มันดูดีคนได้รักมันถึงเวลาคนได้ไปเลือกมัน บางคนก็ทำงานก็เพราะการเมือง นะคนทุกคนอยากเป็นนักการเมืองทั้งนั้นแหละอยากให้คนหยิบไป จริงๆอยากเป็นรัฐมนตรีทุกตัว อยากไปเป็นที่ปรึกษาอยากไปเป็นกรรมาธิการอยากเป็นทุกตัวขอพูดจาปราศัยให้เขาหยิบมึงไปอ่ะ อย่างผมนี่ผมก็อยาก ผมผมอยากเป็นที่ปรึกษาอยากเป็นเลขาอยากเป็นกรรมาธิการ อยากเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีที่ผมก็อยากอ่ะแต่คือเราต้องเอาบ้านเมืองก่อน เข้าใจปะ เอาเอาบ้านเมืองเป็นหลัก ตอนนี้ต้องให้กำลังใจกองทัพไป ใช่ปะถ้ามึงเกลียดมึงก็ไม่ต้องให้กำลังใจแต่มึงก็เฉยๆ นะแล้วมึงรายการมีทำเยอะแยะ มึงก็ทำเรื่องน้ำท่วมหาดใหญ่มึงก็ทำเรื่องซีเกมมึงก็ทำเรื่องไปเชื่อดิ นะ โอเค ทั้งหมดคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ กับผม ในแง่มุมของผม วันที่สิบสองธันวาคมนะครับวันนี้แหละครับ สิบนาฬิกาผมต้องไปหาตำรวจที่สน.ลุมพินีนะครับ เพื่อร้อยเวรจะพาผมไปส่ง อัยการ แล้วช่วง สิบห้านาฬิกาสามโมงเย็น ผมก็จะไปหาตำรวจที่สน.ทองหล่อนะครับเพื่อไปรับทราบข้อกล่าวหา ทั้งสองคดีนะครับก็คือคดีของสันทนะประยูรรัตน์นะครับผม ก็ขอบคุณ ขอบคุณสันนะที่ให้เกียรติผมนะครับ ส่วนวันที่ยี่สิบสามไปฟังคำพิพากษา ที่ศาลอาญารัชดา สองคดีครับ หมอวรงค์เดชกิจวิกรมกับสมชายแสวงการสองคดี ฟังคำพิพากษาวันเดียวกันก็ขอบคุณนะทั้งวรงค์ทั้งสมชายนะที่ให้เกียรติผมนะครับผม โอเคครับตอนนี้ก็ช่วยมาซื้อของผมหน่อย นะครับผมมีกล่องของขวัญนะครับ ของขวัญขวัญ ข้างในกล่องมีอะไรบ้างครับ มี กล้วยอบเนย นะครับผม มี กล้วยเบรกแตก แล้วก็มี กล้วยกวน นะ สามกระปุก แล้วก็มีกล้วยตาก กล้วยตากนี้ ห้าซอง อยู่ในกล่องของขวัญครับ แล้วมีของแถมครับ ของแถมก็คือ พระนางพญาสยาม มูลค่าสองร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็หนังสือบังมัดคลองตัน นักเลงใจบุญขวัญใจคนจนมูลค่าสองร้อยเก้าสิบบาทของแถมนี่ห้าร้อยแปดสิบบาท และกล่องของขวัญราคาเท่าไหร่กล่องของขวัญราคา สี่ร้อยเก้าสิบบาท นะครับ เอาไปฝาก ไปให้เป็นของขวัญผู้หลักผู้ใหญ่พรรคพวกเพื่อนฝูงคนที่รักได้นะครับ กล่องละสี่ร้อย เก้าสิบบาทครับ น้ำหอมครับน้ำหอมราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาทเช่นกันนะครับ เป็นน้ำหอมที่กลิ่นนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ตาตึงนะครับ ฉีดผัวหอมเมียครับ ฉีดเมียหอมไม่ถึงกิ๊กเลย ราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาทติดทนนานครับ แปดถึงสิบ ชั่วโมง ครับผม แล้วก็มีหมวกครับ หมวก ปักกิจโพสต์ชาแนล มีจริงๆมีทุกสีนะ แต่ตอนนี้ผมก็เน้นสีขาวสีแดงแล้วก็สีดำ มีทุกสีเพราะเป็น P P P order ปักแบบ เกรดพรีเมียมเลยใบละสองร้อยเก้าสิบบาท เช่นกัน โอเค กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็คลิกกลางเข้ามาในที่ Facebook ดรกิจพลเดชวิสัย เพจ Facebook กิจโพสต์ Channel แล้วก็เบอร์ ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ ตอนนี้มี ทำ โครงการฝึกอบรมนะครับในนามของ สถาบันอิสรพล ตอนนี้เดือนมกราคมนะครับสี่โครงการด้วยกัน ครับ อบรมโครงการแรกก็คืออบรม การยิงปืนขั้นพื้นฐานครับ สำหรับผู้ที่ไม่เคยยิงปืนมาก่อนเลยในชีวิตนะ มีปืนให้มีลูกให้มีเป้าให้ มีประกาศนียบัตรให้แล้วก็มีเข็มติดหน้าอกให้นะแล้วก็จะเทรนนิ่งอบรม ในเรื่องกฎหมายให้ด้วย วันเดียวครับสองร้อยไม่ใช่ สองพันเก้าร้อย บาท หลักสูตรที่สองนะครับก็เป็นหลักสูตรเกี่ยวกับการพูด ในที่ชุมชนการพูดในที่สาธารณะการพูดให้มีพลัง แล้วก็จะสอนทำ TikTok YouTube Facebook ให้ด้วย อันนี้สองวันนะครับ สอง สองพันเก้าร้อย บาทสองบาท หลักสูตรที่สามคือหลักสูตรนักข่าวนักข่าวมืออาชีพ สอนวิธีเขียนข่าววิธีหาข่าววิธีถ่ายรูป วิธี ทำโซเชียลด้วย นะ อันนี้ วันเดียวเก้าร้อยบาท หลักสูตรสุดท้ายของเดือนมกราคมนะครับก็เป็นหลักสูตรการแต่งหน้า พื้นฐานนะครับเพื่อเอาไว้แต่งหน้าตัวเอง อาจารย์ดรนิสารัตน์ธนัทกุลนันท์นะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการสถาบันการแต่งหน้าดรนิสารัตน์ก็จะมาสอน ด้วยตัวเอง นะ จับมือสอนเลยสองวันเช่นกันเครื่องสำอาง ไม่ต้องเอามา อุปกรณ์ไม่ต้องเอามา สอนแบบจับมือกันเลยทีเดียวสองวันครับ สามพันเก้าร้อย บาท นะครับผม ก็หลังไมค์มาคุยกันได้ นะครับแต่ละหลักสูตรในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับผม วันนี้ขอบคุณขอบคุณ ขอให้ท่านมีความสุขนะครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี